สวัสดีครับผมสกายเองนะครับ <laughs> คลิปนี้นี่ผมก็จะมาวาดไททันคาเมล่าแมนกันนะครับโอ้โหบอกได้เลยว่าร่างนี้ไม่วาดนี่ถือว่าไม่ได้แล้วแต่ผมก็เกือบลืมวาดนะครับ <laughs> นั่นก็คือไททันคาเมล่าแมนแบบที่มีเลื่อยนั่นเองนะครับโอ้โหแบบติดอาวุธเลื่อยบอกได้เลยว่าร่างนี้โคตรจะเท่นะครับ เราก็มาวาดโดยการเริ่มต้นด้วยการวาดสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็มีวงกลมตรงกลางเป็นเลนนะครับ แล้วนี่ก็คือหมวกของมันนะครับแล้วก็มีเสารับสัญญาณ 4K นะครับนี่ขอแตกหน่อยครับนี่แตกหน่อเลยอย่างเท่ <laughs> นี่ครับบอกได้เลยว่าความคมชัดนี่ระดับเขาเรียกว่าระดับ 4K เลยนะครับ แล้วนี่ก็คือกล้องนะครับ ก็ติดไปนี่ก็จะกลมๆหน่อยมีหลายๆเลนหน่อยครับบอกได้เลยว่าอย่างเฟี้ยวให้สมกับเป็น cameraman นะครับนี่ จากนั้นเราก็ทำการนี่เติมเสารับสัญญาณไป แล้วตัวนี้ก็คือแผงคอมันนะครับคอมัน นี่ประมาณนี้ ง่ายๆเลยครับ จากนั้นเราก็จะเติม ตรงนี้หน่อยครับเป็นเสาสัญญาณ ให้มันเฟี้ยวๆเหมือนเป็นเขาเลยอย่างเท่ มันจะเหมือนกับเขาของกันดั้มนะครับแล้วนี่ก็คือคอ คอประมาณนี้แล้วนี่ก็คือช่วงหัวไหล่นะครับ ตรงนี้คือคอนะครับ จากนั้นเราก็ทำการวาดอนาโตมีอนาถาได้เลยนะครับนี่การที่เราร่างโครงได้นี่ถือว่าเราจะมีเปรียบนะครับร่างโครงได้ก็มีชัยไปกว่าครึ่งนั่นเองและนี่คือช่วงขาท่อนบนและท่อนล่างนี่เวลาเราล่างก็ล่างอย่างนี้เลยนะครับเท้าโอ้โห ถ้าล่างได้ก็ถือว่าจะ ค่อนข้างจะได้เปรียบนะครับนี่เราสามารถที่จะวาดท่าทางต่างๆได้ตามใจนึกนะครับนี่ผมก็วาดท่าแบบเกรงขามเลยนะครับแผ่ขยายทั้งตัวแบบนี้เลยแล้วนี่มือ นี่มือด้านข้างนะแบบประมาณนี้เลยอีกข้างหนึ่งผมยังไม่วาดนะเพราะว่าผมจะติดเลื่อยให้มันนะครับ <laughs> แล้วนี่คือเตาปฏิกรณ์อาร์คนะครับอยู่ตรงกลางเลยวาดทรงกลมนะครับนี่พยายามวาดให้กลมเหมือนผมให้ได้นะครับโอ้โหอย่างกลม <laughs> จากนั้นก็ทำการวาดเครื่องที่ติดอยู่ข้างในครับนี่ตรงนี้ประมาณนี้เลยนะครับลากๆไป พยายามลากให้มัน smooth นะครับนี่ขีดอย่างมั่นใจนะครับมั่นใจมั่นคงแล้วก็จะมั่งคั่งนะครับ <laughs> โอ้โห ทำไมถึงมั่งคั่งอ่ะเพราะว่าเราจะประหยัดยางลบนั่นเองครับ <laughs> นี่พอเราวาดได้นะครับเราจะลบค่อนข้างจะน้อยเหลือเกินนะครับทำให้เราประหยัดยางลบได้มากนะครับไม่ต้องซื้อยางลบบ่อยๆมันเปลืองครับแล้วกระดาษจะได้ไม่ยุ่ยด้วยนี่ อย่างเท่ครับนี่มันจะมีเขี้ยวงอมาอย่างนี้เลยเป็นศูนย์รวมพลังงานตรงหน้าอก โอ้โหนี่ครับประมาณนี้ detail ก็ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับเพื่อนๆก็ไปขีดให้มันดูสวยกว่าหน่อยนึงนะครับ นี่ส่วนผมก็จะขีดให้ดูคร่าวๆนี่คือปกคอเสื้อนะครับมันจะเป็น ปกของเสื้อสูทนะครับนี่แบบนี้เลย นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นหัวไหล่นะครับ จากนั้นเราก็ทำการนี่ผมก็จะทำการเพิ่มนะครับเพิ่มกล้องวงจรปิดสักหน่อย ผมชอบให้มันมีกล้องวงจรปิดติดอยู่ที่ไหล่นะครับมันดูเท่ดีนะครับนี่ ประมาณนี้เลย นี่มีนี่คือปีกหมวกนะครับ และนี่เป็นกล้องวงจรแบบสี่เหลี่ยมเลย แล้วนี่คือใสปิ๊งๆนะเป็นเงาสะท้อนกระจก มีเสารับสัญญาณนี้ <laughs> นี่ครับมันจะอารมณ์ให้มือมันดูเหมือนกระบอกปืนเลเซอร์ไงไม่รู้ครับอย่างนี้เลยครับติดตรงหัวไหล่โอ้โหมันเท่เกินครับเติมปีกหมวกไปนี่ยื่นๆมานิดนึงแล้วก็บานออกมาอย่างนี้ นี่ ถ้าลากไม่ตรงเราก็ลากใหม่นะครับเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับนี่ผมก็ลากได้อย่างตรงเลยนะครับนี่ <laughs> ต้องฝึกนะครับนะฝึกบ่อยๆแล้วจะลากได้ตรงเหมือนกับผมนะครับไม่ต้องใช้ไม้บรรทัดเลยนะครับนี่โคตรเฟี้ยวจากนั้นผมก็เติมปืนลงไปเลยครับนี่ปืนติดเลยตรงด้านหลังตรงด้านบนตรงนี้ ประมาณนี้นะครับมี3ท่อ มันจะคล้ายๆปืนแกลลิงเลยนะครับใส่ไป นี่เติมท่อไปปึ๊บนี่ยาว โอ้โหเนี่ยครับมันจะตั้งตระหง่านเลยตอนนี้บอกได้เลยว่าอย่างเข้ม ที่ผมวาดอยู่นี่ก็เป็น Cameraman ติด jetpack นะครับ เป็นเหมือนกับเครื่องบินรบเลย นี่ ตรงนี้เป็นปืนนะครับเป็นปืน ก่อนหน้านี้ผมก็ดันไปคิดว่ามันเป็นไอพ่น <laughs> หรืออะไรสักอย่างนะครับอ๋อจริงๆมันเป็นปืนนะครับอ๋อโอเคจัดไป นี่มันก็เป็นกระบอกปืนเลยครับตรงนี้ อาจจะมีแบบมีหลายข้อต่อหลายช่วงหน่อยนะครับให้มันดูซับซ้อนนิดนึง นี่แค่นี้เราก็ได้ปืนแบบเท่ๆแล้วครับติดตรงไหล่ จากนั้นเราก็มาทำการวาดแขนกันครับ ตรงนี้เนื่องจากว่าแขนมันขาดนะครับเดี๋ยวผมก็จะร่างมาแบบ เป็นแขนแบบแขนกุดนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแบบผ้าคลุมนะครับก็สยายให้มันพลิ้วๆหน่อยนี่ขีดมาอย่างนี้ แล้วก็ผ่ากลาง ที่ผ่ากลางก็ไม่ใช่อะไรนะเพราะว่ามันประหยัดสีนะครับ <laughs> ยิ่งทำให้เราประหยัดสีได้สีดำก็จะไม่หมดง่ายนะครับจะได้อยู่กับเรานานๆนี่แล้วตัวนี้ก็ขาดเลยนะครับ มันไปเอาอะไรนะไปเอาเลื่อยจากไอ้พวกหัวส้วมมาติดนะครับโหบอกได้เลยว่าโคตรเท่แหมน่าจะใช้นานๆหน่อยนะครับจะได้เลื่อยพวกหัวส้วมให้หมด <laughs> นี่แล้วนี่คือช่วงข้อต่อนะครับก็มั่วๆไปนะครับเดี๋ยวไปเติมสายเอาเองนะครับนี่ผมก็วาดคร่าวๆไปนี่น็อต แล้วก็เติมไปครับตรงนี้เป็นมุม เป็นสี่เหลี่ยม แบบนี้เลยครับคางหมู โอเคแล้วก็ ลากขึ้นไปหน่อยนึงมีสี่เหลี่ยมลากขึ้นไปนิดนึงแล้วก็สี่เหลี่ยมอีกชั้นหนึ่งแล้วก็มีขีดตรงนี้หน่อยเป็นรายละเอียด โอเค จากนั้นตรงนี้ก็จะเป็นแบบที่กว้างๆมันจะคล้ายๆเหมือนโก่งดาบเลย โอเคก็เติมลายๆไปนะครับนี่ประมาณนี้ พยายามให้สองด้านมันประมาณเท่าๆกันนะครับนี่ โคตรจะเท่าเลยครับผม <laughs> โอเคนี่ครับ ก็ประมาณไปนะครับอย่างนี้ จากนั้นก็จะมีแท่นเป็นที่แท่นยึดกงจักรนะครับแบบนี้เลย3เส้น ฟืบมานี่3เส้นเอาให้ตรงเลยนะครับนี่ผมก็โคตรตรงนี่แหลมแหลมแหลมหน่อยมันจะเป็นตะขอเกี่ยว นี่เป็นตะขอเกี่ยว เหมือนกรงเล็บเลยอ่ะนี่นึกถึงกรงเล็บได้เลยจากนั้นก็นี่คือวงกลมนะครับมันจะล็อกกับตัวใบเลื่อย นี่แบบมานี้ครับ จากนั้นก็วาดให้กลมที่สุดเท่าที่เคยวาดนะครับนี่แบบผมเลยนะครับไม่ต้องใช้วงเวียนมีกะระยะ balance หน่อยอ้าวอย่างกลม บูดไปนิดนึงแต่ก็ดูแล้วกลม <laughs> นี่ โอ้โห กลมดิกเลยครับ แล้วก็เติมเขี้ยวไปนี่เป็นหนามครับเป็นหนามใบพัดเลยครับเป็นหนามของกงจักรแหลมๆโค้งๆไปอย่างนี้เลยครับอารมณ์ก็คล้ายเหมือนกงจักรนะครับหรือเหมือนดวงอาทิตย์จัดไปเลยนะครับนี่โอ้โหนี่ผมวาดใหญ่เกินไปเปล่าเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรครับยิ่งใหญ่ยิ่งเท่ นี่แขนอีกข้างนะครับนี่รอยยับนี่รอยยับแบบโง่ๆเลยนะครับ จากนั้นก็เป็นข้อพับตรงข้อมือนี่แบบนี้ครับ แล้วตรงนี้เป็นมือนะครับมือด้านข้างนี่นิ้วโป้งนิ้วชี้อยู่ตรงนี้เลยครับนิ้วชี้เนี่ยนิ้วชี้นะครับ นี่แค่นี้เราก็ได้มือด้านข้างง่ายๆละจากนั้นตรงนี้ครับติดอาวุธครับโอ้โหบอกได้เลยว่าผมจะวาดปืน <laughs> นี่ปืนก็วาดอย่างนี้แล้วกระบอกสี่เหลี่ยม เหมือนกล่องนมเลยครับแล้วก็เติมช่อไปครับเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็ทรงกระบอกยาวๆนี่เป็นลำกล้องเลยนี่แบบนี้เลยครับกลมๆเป็นลำกล้องเติมรายละเอียดไปคร่าวๆนะครับ ลากมานิดนึงเดี๋ยวผมให้เติมให้มันมีมุมเหลี่ยมมุมหน่อยนี่แบบนี้ นี่ขีดตามผมเลยนะครับ ขีดแบบมั่นใจนะครับมั่นคง <laughs> แบบนี้เลยแล้วก็มีลายก็ ลายอย่างนี้แล้วกันนี่อย่างนี้เลยครับขีดเป็นรูปคล้ายๆตัว S ขึ้นมาปุ๊บ นี่ยัดลงรูเลยมัดไปเป็นเหมือนเชือกแล้วติดมาตรงนี้โอเค แค่นี้ก็ลายแบบโอ้โหลายปืนเปิมช่องนี้ก่อนก็ได้ครับมีลูกซองใส่กระสุนตรงนี้โอ้โห สมจริงโคตรๆบอกเลยปืนชนิดนี้เป็นปืนโคตรจะแรงนะครับ นี่ โอเค มันเหมือนเป็นอารมณ์เหมือนเป็นปืนวิทยาศาสตร์นะครับ ที่ Cameraman เป็นด็อกเตอร์นะครับเป็นคนคิดโอ้โหนี่คือช่วงเอวนะครับ ตรงนี้ผมก็ใช้มันติด เกาะขาครับนะอย่างเท่ เดี๋ยวนี้ไททันทุกไททันต้องมีเกาะขานะครับ <laughs> ไม่งั้นมันจะดูโล่งๆไงไม่รู้ นี่มีตัวมีแขนติดเกาะติดอาวุธเต็มตัวหมดแล้วขาก็ต้องมีบ้างนี่รองเท้า ก็บิ๊กฟุตเลยนะครับขาตึกรองเท้าส้นตึกสัตว์ไปนี่โหยืนอย่างเท่ นี่ลากโค้งๆครับ แล้วก็ขี่ลงมามี detail นิดๆหน่อยๆยื่นมานิดนึงอ่ะเหมือนเป็นเกาะรัดที่ขาครับ นี่ครับนี่ลากผิดก็ลากใหม่ครับไม่ต้องใช้ยางลบ <laughs> นี่รองเท้าสวยงามนี่ประมาณนี้ครับ โอเค นี่แค่นี้เราก็ได้ขาอีกข้างแล้ว นี่เติมไปครับ ตรงนี้คือกางเกง ชัดเจน เดี๋ยว รู้สึกว่าขาข้างนี้มันจะสั้นเกินนะครับ เราก็สามารถเพิ่มให้มันยาวขึ้นมาอีกหน่อยนึงได้ครับ แบบนี้เลยนี่ล่างทับเลย โอเค มันเท่ากันแล้วนะ <laughs> อย่างเฟี้ยว เนี่ยเรามาเติมส่วนสำคัญที่สุดกันครับนั่นก็คือปีกครับ เพราะนี่คือ jetpack นะครับ สวยงาม นี่ปีก แล้วก็มีปีกตรงกลางครับ ยาวๆใหญ่ๆเลยนี่ผมกำลังจะวาดให้มันอ้าปีกเลยนะครับเตรียมกำลังจะบินแล้ว นี่มันเป็นปีกเครื่องบินนะครับ จัดไปครับนี่เติมให้อีกอันนึงเลยครับ <laughs> เป็น6ปีก โคตรจะเท่ <laughs> นี่ บอกได้เลยอลังการงานสร้าง เติมรายละเอียด detail นิดๆหน่อยๆครับ ตรงนี้ ตรงนี้มีที่ปรับ อากาศครับ ปรับให้มันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ นี่โคตรเท่ จัดไป เติมให้อีกครับให้มันดูมี detail มีอะไรหน่อยครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะดูเป็นอะไรก็ไม่รู้ยื่นๆนะครับก็เติมไปครับ <laughs> นี่ ให้มันดูมีลีลาหน่อยครับ เพื่อนๆก็พยายามลากปีกให้มันตรงๆหน่อยนะครับ นี่ ลากตรงแบบผมเลยนะครับ นี่ผมก็วาดได้ค่อนข้างจะตรงมากแล้ว โอ้โห โดยรวมออกมานี่ก็ โคตรเท่อลังการงานสร้างอีกเช่นเคย ไททันคาเมร่าแมน ตาใสสดๆ ด้วยแสงสีฟ้า Cerulean Blue
5 อย่าสีไม้ยังไงให้อยู่กับเรานานๆ 1. อย่าพิเรนเหลาสีไม้ให้แหลมเฟี้ยว ไส้สอไม้มันจะเปลือง เสียวจะใช้ได้ไม่นาน 2. อย่าซุ่มซ่ามทำร่วงหล่นตกกระแทก ไส้สอไม้มันจะแตก กระเป๋าตังจะทะลุ 3. อย่าใช้สีใดสีหนึ่งสีเดียว ไส้สอไม้มันจะหมดไวไปไว มันจะทอดทิ้งสีไม้อื่นๆ เอาไว้ข้างหลัง 4. อย่าทิ้งเรี่ยราด ไส้สอไม้ก็จะไม่ทิ้งเราไปไหน หากดูแลดีเหมือนนกพิราบที่บ้าน 5. อย่าลืมบูชาแสง โดยการเว้นแสงขาว ไส้สอไม้จะอยู่กับเราคุ้มค่าเกินราคา ทั้งหมดคือการถนอมสีไม้ที่ work ที่สุด จงเลี่ยงอย่าไปบอกใครตรงๆว่าเราประหยัดสี เข้าใจตรงกันนะ 5 5 5
ละเลง Silver Gray แบบให้เกียรติแสงอาทิตย์สาด Moss Green เว้นแสงขาว เกรงใจดวงตะวัน ทับถม Warm Gray อย่าโดนไฮไลท์ขาวเอาใจช่วยสีไม้พ่นเฉดดำให้ทมิฬดุดันพอเป็นพิธี มันสั้นจู่แล้วพี่น้อง พระเจ้าช่วยกล้วยทอด เท่จนต้องกรีดร้อง